สวัสดีครับ ผมเบียร์ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ อี พี พิเศษ สาม แล้วนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สิบ เนาะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแผนที่นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วครับ ไปชมกันเลยครับ อันนี้นะครับเป็นแผนที่นะครับมหกรรมงานหนังสือระดับชาติครั้งที่ สิบห้า นะครับ นะอันนี้เป็น สามสิบ กันยายนถึง สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเราเก็บตกกันละกันนะครับ นะโนกาดองนะครับ ภารกิจอ่านหลายกองนะครับ สิบโมงถึงสอง สามทุ่มเนาะ ณ Challenger สอง Impact เมืองทองธานีนะครับ เรามาดูกันดีกว่า มามามา ก็จะเป็นโซนบูธแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฟู้ดโซนนะฮะ เป็นชื่อโซนต่างๆนะครับ นี่ นี่นะครับเป็น นะฮะ เป็น ชื่อต่างๆนะครับ ดูสิตามสื่อทั่วไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสามนะ นี่ครับ เป็นโซนหนังสือนะครับ อ่า ก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะ แบ่งเป็นตามประเภทหนังสือเลยนะครับทุกคน นะ ไม่ได้แบบเป็นโซนเหมือนโซนศูนย์เศรษฐกิจเนาะ นะครับ นี่นี่เวเกมอะไรนี้นะ อันนี้เราไม่ได้ไปรีวิวนะครับ นิยายและวรรณกรรมนะครับ แล้วก็ ไฟล์วิดีโอมันอยู่ไหนไม่รู้นะ หรือเราไม่ได้ถ่ายนะทุกคน นี่เป็นผู้สนับสนุนในการจัดงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน อันนี้เป็นลำดับการจัดงานนะครับ อันนี้สามารถสแกนได้นะ แต่ตอนนี้ไม่สามารถสแกนแล้วเนาะ คือสแกนแล้วมันน่าจะแบบให้ทำภารกิจนะครับ นี่นะ เป็น จัดกระเป๋านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ นะ ก็เป็น อันนี้เป็นกำหนดการนะครับ กิจกรรมนะครับ ในงานหนังสือเนาะ นะครับ ก็คือแผนที่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ คือสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด ไลค์ แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย